สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ ช่องคนเดียวก็เที่ยวได้นะครับเอก ได้พาคุณผู้ชมมา อีกที่หนึ่งในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นวัด ที่มีความ แปลกผมว่าแปลกนะ สวยด้วยคือเป็นวัดไทยนะครับวัด ห้วยบงนะครับอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ แต่ฉากข้างหลังเนี่ยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย มีศิลปะแบบจีนนะครับนะที่เป็นวิหารนะครับแบบจีนผสมผสานด้วย เดี๋ยวตามไปดูกันข้างในนะครับนะเริ่มจากการเข้ามาที่วัดนะครับนะ ถ้ามาอันดับแรกเราก็จะเจอวิหารนะครับที่เป็นแบบศิลปะแบบ ศิลปะแบบวัดของไทยนะครับ พอเราเลยเลยมาด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นเป็นเนี่ยครับเป็นวิหารแบบจีนนะครับ เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเดินขึ้นไปนะครับ เราจะข้ามสะพานตรงนี้เลย สะพานถือว่า เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากเลยครับเนี่ย มันมีน้ำ ลอดอยู่ใต้สะพานเนี่ยครับ เราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ พอเราขึ้นสะพานขึ้นมานะครับนะ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น วิหารนะครับเนาะ แล้วก็ขึ้นสะพานเชื่อมมาตรงนี้นะครับ ก็จะเชื่อมไปถึงไอ้วิหารของ ศิลปะแบบจีนนะครับคุณผู้ชม สวยมากเลยครับ นี่นึกดูมาอยู่เมืองจีนนะครับเนี่ย สวยมากๆเลยครับคุณผู้ชม นี่คือมหาวิหารแบบจีนนะครับศิลปะแบบจีนที่อยู่วัดห้วยบงนะครับคือเป็นส่วนเดียวกับ วัดห้วยบงนะครับนะสวยมากๆเลยเป็นอะไรที่ เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในนะครับ นอกจากตัววัดจะมีความสวยงามแล้วนะครับก็ยังมีเนี่ยครับรูปปั้นของเทพเจ้า ต่างๆหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้เคารพนับถือนะครับ หากเรายืนอยู่บนวิหารที่เป็นแบบจีนเนี่ยนะครับนะแล้วก็มองย้อนกลับไปนะครับคุณผู้ชม จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นทุ่งนา แล้วก็ทิวเขา สวยมากๆเลยครับ เป็นภาพที่สวยมากๆเลยครับในวิหารที่เป็นศิลปะแบบจีนเนี่ยนะครับ พอเราเข้ามาในตัววิหารก็จะมี พระพุทธรูปที่เป็นแบบไทยแล้วก็ เทพเจ้า ต่างๆที่เรารู้จักนะครับนะ ผมก็จะเปิดประตูไปนะครับ เข้ามาข้างในแล้วถือว่าเย็นมากเลยครับ อันนี้เป็นมุมที่เรามองจากด้านหลังไอ้วิหารแบบจีนนะครับนะ ก็สวยดีครับ เผลอๆคิดว่าอยู่เมืองจีนนะครับนี่หากคุณผู้ชมมีโอกาสแวะเวียนมาเมืองพร้าวนะครับนะผมแนะนำวัดนี้นะครับ ให้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะ นอกจากจะมีสิ่งที่เราเคารพบูชากราบไหว้แล้วนะครับเนี่ยครับก็ยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามโดยรอบนะครับ ศาลาหลังนี้สวยมากเลยครับ เป็นศิลปะแบบไม้เนาะ แล้วก็เนี่ยครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ สวยดีครับสวยมากเลยครับเนี่ย มีลวดลายศิลปะแบบไทยนะครับนะ แปะอยู่บน ศาลาเนี่ยครับ สวยมากๆเลยครับ คุณผู้ชมฉากที่อยู่ข้างหลังผมนั่นนะครับอันนั้นคือเป็นโบสถ์นะครับนะที่เป็นศิลปะแบบ แบบของของไทยนะครับนะแบบของล้านนานะครับคือผมเดินขึ้นมาจนสุดจาก ข้างล่างเนาะแล้วก็มาที่ไอ วิหารแบบจีนแล้วก็มาเนี่ยครับผมนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ยยังมี โบสถ์แบบศิลปะแบบไทยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับเนาะ เข้ามาข้างในแล้วสวยมากเลยครับภายในโบสถ์ของวัดห้วยบงนะครับ ที่ส่วนที่เป็นแบบ ศิลปะแบบไทยแบบ ล้านนานะครับสวยมากๆเลยครับ นี่เป็นส่วนที่เขาเวลาประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับเนาะ ทางศาสนานะครับ พระพุทธรูปและพระประธานในโบสถ์นี่นะครับ สวยมากๆเลยครับ ดูเหมือนจะเป็นแบบพระแบบของไทยแล้วก็ของจีนนะครับ วัดห้วยบงหรือวัดจีนเนี่ยนะหากคุณผู้ชมมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ให้สังเกตที่อบตบ้านแม่แวน เยื้องๆกับอบตบ้านแม่แวนนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนะ ก็จะมีทางเข้าเขาจะบอกว่าวัดห้วยบงหรือวัดจีนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะที่หากคุณผู้ชมมีโอกาสแวะเวียนมาอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็หาโอกาสมาแวะเวียนนะครับนะพร้าวมีวัดที่สวยๆเยอะนะครับนะ อย่างวัดดอยแม่ปัง วัดห้วยบง วัดสันปงหากมีโอกาสก็อย่าพลาดนะครับ คุณผู้ชมหาโอกาสมาแวะเวียนนะครับ วัดนี้สวยงามมากเลยครับ หากใครชื่นชอบในการท่องเที่ยวแนวนี้นะครับนะ ที่เป็นศิลปะแบบวัดวา หรือว่าศิลปะแบบ โบราณสถานอะไรแนวนี้นะครับนะ นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมว่าคุณผู้ชมควรจะมา หาโอกาสมาเยือนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วคราวหน้าเราเจอกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ